สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Rung Tips ค่ะ วันนี้ Rung Tips ก็จะมาทำขนมนะคะ วันนี้จะใช้กล้วยนะคะ พอดี Rung Tips เนี่ยมีกล้วยที่สุกงอมนะคะ ก็จะมาทำขนมกล้วยจี่ค่ะ เป็นขนมที่ทำง่ายๆนะคะ แต่ว่ารสชาติก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะต้องปอกเปลือกกล้วยก่อนนะคะ กล้วยที่เราใช้นี่ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าสุกงอมนะคะ เพราะว่ากล้วยที่สุกงอมนี่ก็จะมีรสชาติหวานค่ะ เดี๋ยวนำกล้วยไปล้างน้ำหนึ่งครั้งนะคะ พอได้กล้วยมาแล้วนะคะ เราก็จะขยำกล้วยนะคะ ขยำกล้วยให้แหลกเลยค่ะ ไส้กล้วยนี่ก็จะดำๆนะคะ ถ้าไม่ชอบก็เอาแต่ตรงส่วนที่เป็นเนื้อก็ได้นะคะ แล้วก็เพิ่มกล้วยอีกหนึ่งหวีค่ะ พอขยำกล้วยได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่แป้งนะคะ ใส่แป้งมันค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ น้ำเปล่าค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลสตีเวียนะคะ ก็จะใช้เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง หรือสี่ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ถ้าใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ใช้ครึ่งถ้วยตวงนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เพราะในกล้วยก็จะมีความหวานอยู่บ้างแล้ว เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ขยำส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ขยำไปจนกว่าจะเข้ากันดีนะคะ ตอนนี้ก็เข้ากันดีแล้วนะคะ น้ำตาลก็ละลายหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่มะพร้าวขูดนะคะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมนี้นะคะ ไปจี่ในกระทะค่ะ นำกระทะตั้งไฟนะคะ เราจะใช้ไฟกลางๆในการทอดนะคะ ถ้าใช้กระทะเทฟลอนหรือว่ากระทะนอนสติ๊กก็ไม่ต้องใส่น้ำมันลงไปนะคะ แต่ถ้าใช้กระทะธรรมดาเนี่ยก็ให้ใส่น้ำมันลงไปทอดนะคะ พอกระทะร้อนก็ตักใส่นะคะ ขนาดตามที่ต้องการเลยค่ะ พออีกด้านหนึ่งเหลืองก็กลับด้านนะคะ จี่จนกระทั่งสุกทั้งสองด้านนะคะ พอสุกแล้วก็ตักออกค่ะ ต่อไปเราจะเป็นการจี่โดยใช้แม่พิมพ์นะคะ ถ้าอยากได้รูปสวยๆก็เราก็จะใช้แม่พิมพ์นะคะ การใช้แม่พิมพ์นี้จะต้อง ชุบน้ำมันด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วแป้งจะติดที่พิมพ์นะคะ นี่ก็ตักแป้งลงหยอดเลยนะคะ เอาแบบไม่ต้องเต็มพิมพ์นะคะ เพราะว่าถ้าเต็มพิมพ์นี้จะหนาไป ก็จะสุกช้าทำให้ด้านนอกแข็งค่ะ ใส่พิมพ์สวยๆนี่เด็กๆก็จะชอบนะคะ อันนี้พอกะว่าเหลืองแล้วเราก็เอาพิมพ์ออกนะคะ พอเหลืองได้ที่แล้วเราก็เอาออกค่ะ ทีนี้อีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าไม่อยากจะทอดแผ่นเล็กๆเราก็ใช้ทอดแผ่นใหญ่เลยก็ได้ค่ะ ค่ะ เหลืองทั้งสองด้านแล้วก็ใช้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ขนมกล้วยจี่ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนที่เป็นแผ่นใหญ่ก็จะใช้วิธีการตัดนะคะ พอตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ทานง่ายนะคะ เราก็ใช้แค่ส้อมจิ้มไปนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ขนมกล้วยจี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ